Card.
Reporting in. Hey, who's on?
Oh,
What the fuck?
Holy shit.
โอ้ตกใจ
Oh God, I can't do this, Grant.
โอ้ ไม่ไม่ กล้าทำนะเนี่ยแก
Jay, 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 look at me.
นฉันทำอย่างนี้ไม่ได้
I can't find Lisa and Riley and the others without you.
อะไรอะ โอ เค
So pull it together.
โอเค
Okay?
จะไปช่วยคนอื่นใช่ไหม
Okay, I'm sorry.
ช่วยลิซ่า ก็ไลลี่ โอเค โอเค ตั้งจิตตั้งใจ ไป ไปต่อ เฮ้ย พี่ขอโทษ โอ้ เหยียบหัวพี่ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจนะ
Oh my God, there's so many of them, man.
โอเค โอ้ย ไป
Psycho.
โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ นี่ยิงกันอย่างนี้เลย ไอ้โรคจิต ใช้ไม่ได้อะ โอเคป่ะ เจอพวกติดหนังโป๊อย่าไปสนใจฮะ ไปต่อ ไปต่อ
Hide in the plants.
Yeah, yeah. All right, behind you.
หลบอยู่หลังต้นไม้ฮะ เพื่อป้องกันการมองเห็น
This is a fucking nightmare, man.
โอเค
Fucking.
ไปครับ
You have to get past him. Throw a rock there.
โอ้ย ปาหินมาตรงนั้นอีกสิ ได้เลยฮะ เป็นแก๊งปาหินมาก่อน อาชีพเก่า อาชีพเก่า ปาหินมาก่อน เป็น
Let's go.
มือปาหิน โอเคป่ะ โอเค ไปแล้ว เราอยู่ไหนอะ
It's our way out.
ไม่รู้ เรากำลังจะหาทางออก โอเค โอ้วิ่ง ย่องไม่ทัน ต้องวิ่ง แล้วค่อยย่อง โอเค เจอเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย
In here.
ไปต่อ
I'm not afraid.
เดิน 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 โอเค เดินไปเรื่อย เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไร อืม รถผ่าน สะพานพังว่าไงเนี่ย
I'm not afraid.
โอเค
No, please.
ถึงแล้ว เจอแสงสว่าง แสงสว่าง
Where are we? I never should have made that jump alone.
เราอยู่ ไหน
I promised Dad I'd take care of you two.
ก็ไม่รู้ เราจะหาอีกสองคน
Does it say where Riley is?
We're gonna find him. We're gonna free the others.
แล้วลา เล่อะ
And then we're going home.
โอ้ยโอ้ยแกนแกนโดนฆ่าแกนยิงแกนทำไมวะเฮ้ยโอ้เมื่อยพักก่อนได้ไหมโอ้มีเมื่อยนิดหน่อยเอาโอเคเอาอุดต่อแกแกนแกนยิ้มดูยิ้มดูยิ้มสิมีความสุขมากใช่ไหมแกนตายแล้วตามดับเลยน่าดับสัตว์จริง
Fucking go! I said get the fuck out of here, you chicken fuck!
ไปไม่ได้
Run, Forrest! Run! Run, Forrest! Run!
Fuck! Oh, fuck! Oh, fuck!
Him down!
Shit! Shit, no! Oh, oh. No, no, no! Oh! Uh, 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 huh?
I see him! He's dead!
I gotta get out of here. Ah, fuck! Come on, climb! Climb!
Get him! Come on!
I have to find Riley and the others. Please let them be alive.
Where the fuck did he go? We lost him. Start looking. Oh! You're dead!
Oh! Oh! Oh!
I found him!
Oh, shit, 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 oh God. Oh, oh, they found me.
Speaks to the warrior. The path leads to the heart of the jungle. Follow the path, and you will find the answer.
โอ้ มีคนช่วยเรามาด้วย เอ่อ
Where am I?
ฉันอยู่ไหนอ่ะ อุ๊ย เจอคนหน้าตากวนตีน
What the hell?
สักยันต์ให้ด้วย
You are awake. Well, not all of you.
ตื่นแล้ว เหรอเออ
The arm has been deadened to allow for the tatau.
เราดีใจที่ได้พบคุณนะฮะ สักยันต์ มองรอยสัก
It is brave to swim a storm, but to sunbathe
มัน กล้าหาญมากที่ว่ายน้ำผ่านพายุ
on a beach with pirates,
แต่มาอาบแดดอยู่ตรงชายหาดกับโจรสลัด
you have the right to take my life.
คุณคิดถูกที่จะเอาชีวิตฉัน แต่รู้ไว้ ด้วยฉันก็จะเอาชีวิตคุณเหมือนกัน
But no, I will also take yours.
ผมอาจจะแปลเร็วกว่าเสียงนะ แปลตามซับ เอ้ย ไม่ได้
I am Dennis.
ผมชื่อเดนิส
Jason.
ต้องทำเสียงเข้มๆนะ เจสัน เจสันเจ้าเสียงปกติแล้วกันฮะ อันนี้ก็เสียงเข้มๆ
Mangao, Lava Lava,
บากูลาบาลาบอ โฮโรน นกกระสา หรือเปล่า
Heron, the shark, and the...
ปลาฉลาม และแมงมุม
I know who you are, Jason. You
ฉันรู้จักคุณเจสัน
and the Tatau
คุณคือนักรบ
will allow for you to unveil your true self.
แล้วก็ ตาเต่าอนุญาตให้คุณอยู่กับเรา
Listen, my older brother has been killed.
เออ ฟัง นะ เออฉันมีพี่ชายที่ถูกฆ่าแล้วก็น้องชายที่หายไป
I need to find my younger brother and four other friends.
Come with me.
แล้วก็เพื่อนคนอื่น หมอฉันสิ จะช่วยเหรอ ช่วยผมเหรอ
So you'll help?
จริงเหรอ ช่วยเหรอ
No, you can only help yourself.
ไม่ คุณต้องช่วยตัวเอง
I
แล้วฉันก็จะปล่อย คุณไป
going to free you.
ปล่อยไปทำอะไร ปล่อยไปแฟบมั้ง เฮ้ย ไม่ได้ พูดคำหยาบไม่ได้ฮะ ไม่ดี ไม่ดี ขอโทษฮะ เดี๋ยวเด็กดูไม่ได้
How did I get here?
ที่นี่เป็นไง บ้าง
I found you on the beach.
ฉันเจอคุณที่ชายหาด
To a Manaki
ยินดีต้อนรับสู่อามานากิ ทาวน์อามานากิหมู่บ้านอามานากิ
Something, isn't it, huh?
เป็นหมู่บ้านที่ขายถั่ว
Salamat, Tengahari. I have Jason Brody with me,
ขายหมูหัน และมีเหล้า สาโท
the man who escaped Vaas Camp alive.
นี่เป็นไง คนที่รอดมาจาก วาร์ดแคมป์ไง
Your escape is a sign that the battle is
การที่คุณหลบหนีออกมาได้เป็น
go up fly.
ข่าวดีเป็นสัญญาณแห่งการสู้รบ
So, these are your people?
โอ้
The island
คนที่นี่เป็นไงบ้างล่ะ
calls to the strongest.
นี่คือเกาะที่แสน อันตราย
The island dwellers, the Rakyat,
แล้วก็เป็นถูกยึดครอง
accepted,
ด้วยกลุ่ม
and I became a member of the tribe.
รักญาติ เป็นกลุ่มที่เอ่อมีปู่ย่าตายายพร้อม เพราะเขารักญาติ ทุย
They are something, aren't they?
เขาสวยใช่ไหม
Beautiful.
Most definitely.
ล่ะ สวยสุดละ
I could have anyone I choose,
สวยสุดแล้วเหรอ เออ อย่าง น้อย
but my will is set on one.
อย่างน้อยฉันก็เลือกได้แล้วกัน
Yeah.
นี่เงินสำหรับอาวุธ
Cash for weapons.
Oh.
อะไรอ่ะ
You want to save your brother, right?
อะไร อ่ะ ก็สำหรับอาวุธจะไปช่วยคนอื่นไม่ใช่เหรอ
I've never shot anyone.
ฉันไม่เคยยิงใครมาก่อนเลย
What do they say in America?
อเมริกาพูดว่าไง
There's a first time.
มันมีครั้งแรกสำหรับทุกอย่าง เอาเงิน เอาเงินล่อหน้าไม่ได้ครับ ต้องรับ ต้องรับ ครั้งแรกก็เถอะ แล้วก็รีบไปครับ วิ่งชนขอบประตู โอ้โห ไม่ได้ละ ป้าป้าซื้อปืนแผงหนึ่ง มีหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง จี พี เก้า และจุดสี่สี่ โอเค ซื้อได้ปืนเดียวก็ซื้อปืนเดียวครับ ซื้อมาเลย โอเค สวมใส่ ดูสิ สามารถทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลย โอเค เริ่มเกมก็อย่างนี้ฮะ ทุกเกมก็เป็นอย่างนี้เสมอฮะ ทำอะไรไม่ได้
Radio towers online.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ ป้าพูดอะไร
Stock in from the remote villages, and trust me,
พูดว่าเอ่อ ป้าไม่มียาพาราขายนะ
gear you're gonna want.
อยากได้ไปซื้อร้านอื่น โอเคครับป้า
Follow me, my friend.
ไม่ใช่ครับ เมื่อกี้เขาพูดเกี่ยวกับหอ บอกว่า
Hey,
ที่นี่มีหอพักที่แกต้องไปพักกับไอ้ตาหื่นนี่
power comes from the jungle, from the island.
ตาหื่นนี่โหดมากเลยนะ
Nowhere to stand at all times.
ทุยไม่ใช่ เขาบอกว่าต้องไปเปิด หอ
Vaas uses the towers to
เรดิ โอ
map the island and to locate his men.
ช่วยเปิด เอ่อ
Scramblers block access.
ดูเอ่อ แผนที่
Our people have no use for devices such as these.
ในเมืองนี้หมู่บ้านนี้ฮะ
But you, you will learn valuable information from them.
แต่ผมไม่ ไว้ใจไอ้นี่ตั้งแต่ ป้า พูด
Yes,
ไม่ใช่ป้าพูดหรอกผม
the scramblers are at the top.
พูดเอง ที่เขาหื่นว่ากันว่าหื่น
Each tower covers a limited area.
ดูจาก หน้าตาดิครับ
Climb them all and you will reveal the entire map.
ดูหน้าเขาสิ ดู เห็นข้างหลังก็ยังหวาดเสียว ดูขาก็หวาดเสียว นี่ป่าละเมาะนู่นก็ป่ากล้วย มันทำอะไรผมได้ทุกเมื่อฮะ มาตามลำพังอย่างนี้ ที่แบบเปี่ยวด้วย หันมาต้อง เห็นไหมฮะ โชคดีที่ผมหมอด งั้นมันหาผมไม่เจอหรอก ต้องฆ่าคนหื่นนะ คนหื่นต้องฆ่า ไม่เอาเดี๋ยวา ผมว่าเขามีบุญคุณกับผมนะ สักยันต์ให้สะเท่เลย เฮ้ยเดี๋ยว เป้าต้องซ้อมยิง ซ้อมยิงเป้าสายันสัญญาฮะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง โอเค ยิงแบบเด็กอนุบาลเรียบร้อยฮะ ก็ดูสำรวจสายไฟแรงสูงฮะ อย่าไปโดนฮะ เด็กๆระวังนะฮะ เจอสายฟงสายไฟ แต่เมื่อกี้ไม่ใช่สายไฟนะ เมื่อกี้น่าจะเป็น เอ่อ สายเหล็กนะฮะ โอเค ไม่มี เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่คุณไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นคุณค่า วนาพันธพรกุลกล่าวไว้ ไม่เห็นคุณค่า เราต้องเก็บมาครับ เจออะไรต้องเก็บให้หมด ก้อนหงก้อนหิน ลูกอมที่หล่นพื้น ขนมที่โดนเท้าเขี่ยฮะ ต้องเก็บมาให้หมด โดยเฉพาะสมุดนี่ต้องเอา มาวาดรูป
That must be the radio tower.
นั่นต้องเป็นหอแน่ๆครับ แน่ๆครับ แน่นอน เห็นอย่างนี้คงจะเป็น เอ่อ บ้านพักตากอากาศ เป็นไปไม่ได้ฮะ คฤหาสน์ก็ว่าไปอย่าง ทุย โอเค เฮ้ย ทางนู้น เฮ้ย เดี๋ยวๆ อะไรมันเลื้อยฟงฟงฟอฟอ จงอาง งูเห่า เฮ้ย พูดถึงงูเห่านี่อยากกินผัดเผ็ดงูเห่าขึ้นมา นี่ครับ มีมีดด้วย โอเค เอ้ย อย่าเข้าใกล้ฮะ เดี๋ยวมันพ่นพิษ ยิง นี่ ฟันครับ หั่น ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ การทำผัดเผ็ดงูเห่า ครับ แล้วก็เอาไปเก็บไปหั่นตามปกติ เก็บไม่ได้ก็ไม่เก็บ โอเค เก็บไม่เห็นคุณค่าพวกนี้ฮะ ชอบเอาของมาใส่ไว้ในกล่องทิ้งๆขว้างๆ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว โอ้ พระอาทิตย์ออกบิณฑบาต พระอาทิตย์ออกบิณฑบาต ทุย โอเค ขึ้นมา โอเค ผมจะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆฮะ ทุกขั้นเราต้องมองพื้นดูให้ดีครับว่ามันมีตรงไหนหักหรือเปล่า เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ ถ้าผมตายไปแล้วใครจะดูแลลูกผม เฮ้ยลืมไปผมไม่มีลูก รู้สึกตัวเกมของผมสั่นๆนะฮะ
Don't look down.
โยกไปโยกมา ท่าทางจะกลัวความสูง ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมไปตัดขาทิ้งให้คุณเตี้ยๆก็ได้ฮะ จะได้ไม่ต้องกลัวความสูง ทุย รู้สึกจะถุยหลายรอบฮะ ไมค์ผมแฉะ แฉะเบย โอเค ถึงแล้วครับ เป้าหมายอยู่ไม่ไกล เป้าหมาย เป้าหมายมีไว้ พุ่งชน เฮ้ย กระตุก โอเค ความจริงนี่ สเปคคอมผมนี่ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ฮะ มันไม่ค่อยถึงใจฮะ แต่ว่าอยากเล่น อยากทำ อยากทำ โอเค เสร็จสิ้นการเปิดหอนะฮะ โอเคฮะ พบสิ่งที่น่าสนใจ ผมสาบานว่าจะพาทุกท่านไปนะฮะ ทุกที่ที่เราเห็นสามแห่งนี้นะฮะ เราจะพาพบสิ่งที่น่าสนใจครับ สัญญาว่าจะพาไป โอเค โอเค เปิดหอเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็ เอ่อ น่าจะโดด zipline ตรงนี้ฮะ โดดลงไปข้างล่าง โอเค ผมโดดก็คงจะจบภารกิจเปิดหอไว้เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็ part สามเจอกันครับ สำหรับ part นี้สวัสดีครับ